เวลาแห่งความสำเร็จเวลาแห่งความร่ำรวยมาถึงแล้วครับชาวลัคนาราศีพฤษภ โอกาสที่จะรวยโอกาสที่จะเฮงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จต่อจากนี้ ท่านต้องทำตัว ให้ไปเกี่ยวข้องโดยตรงโดยอ้อมเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์ นักวิชาการตุลาการกฎหมายความยุติธรรม จุดเริ่มต้นพลิกชีวิตครั้งสำคัญมาแล้วครับชาวลัคนาราศีพฤษภมี เกณฑ์แห่งความสำเร็จความร่ำรวยโชคลาภเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ครับ ดาวพฤหัสโคจรเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนกดุมภะเรือนขุมทรัพย์ ดาวพฤหัส ราชาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งดวงดาวฝ่ายสุปเคราะห์ดวงดาว หนึ่งในตรีเทพ ผู้ประทานความสำเร็จเป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาโคจรเข้าสู่เรือนขุมทรัพย์เรือนการเงิน เป็นช่วงจังหวะและโอกาสสำคัญมาก 23 ธันวาคม 2568 พฤหัสย้ายเดินถอยหลัง เข้าสู่เรือนการเงินไปจนถึง 31 พฤษภาคม 2569 เกือบครึ่งปีในปี 2569 ที่ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการเงินอีกทั้ง ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ถือเป็นเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญครับเพราะดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าสู่เรือนกันทุมภะเป็นเกณฑ์แห่งความร่ำรวยเป็นเกณฑ์โชคลาภ เป็นเกณฑ์ที่ต้องบอกชาวลัคนาราศีพฤษภว่าเวลาแห่งความสำเร็จเวลาแห่งความร่ำรวยมาถึงแล้วครับชาวลัคนาราศีพฤษภ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะครับ ต้องดูดาวพฤหัสในพื้นดวงด้วยชาวลัคนาราศีพฤษภมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนทั่วโลก ไม่ใช่ว่าทุกคนจะร่ำรวยร้อยล้านพันล้านแสนล้านเท่ากันหมดนะครับ ต้องดูครับว่าดาวพฤหัสในพื้นดวงนั้นหากชาวลัคนาราศีพฤษภคนใดดาวพฤหัสพื้นดวงเดิมเสวยตำแหน่งอันเป็นมหามงคลเช่นมหาอุดเกษตราธิบดีมหาจักรราชาโชค เป็นต้นนี้ก็มีโอกาสที่ดีมากกว่าคนที่ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งมาตรฐานธรรมดาหรือไม่ดีเลยยิ่งใครที่ดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งเป็นนิจเป็นประ ใครที่ดาวพฤหัสโคจรตกอยู่เรือนมรณะอริวินาศก็จะสู้คนที่ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนที่ดีในภพที่ดีและได้ตำแหน่งมาตรฐานโหราศาสตร์ที่ดีตามที่ผมพูดไม่ได้เบื้องต้นนะครับอีกทั้งต้องพิจารณาเรื่องราวต่างๆในพื้นฐานโหราศาสตร์ว่าดาวพฤหัสนั้นจรมาในช่วงปลายปี 68 รวมไปจนถึง 31 พฤษภาคม69 นั้น ดาวพฤหัส เป็นกาลากินีจรในช่วงอายุของลัคนาราศีพฤษภผู้นั้นหรือไม่ หากไม่เป็นกาลากินีจร ถือว่าไม่มีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง และถ้าผู้ใดดาวพฤหัสโคจรเป็นมนตรีเป็นสี หรือเป็นเดชจรทางมหาทักษาแล้วนั้น ยิ่งมีโอกาสได้รับพลังเกณฑ์แห่งความร่ำรวยมากยิ่งขึ้น นี่ยังไม่รวมถึงการดูว่าตอนที่ชาวพฤษภเกิดนั้น ดาวพฤหัสโคจร วิกลจริต พักองศาเสริฐองศาบนองศา เดินหน้าเร็ว ถอยหลังหยุดนิ่ง หรือไม่ โคจรอยู่ในตรียางนวางที่ติดพิษคุดพิษนาคพิษสุนัข ตอนเกิดหรือไม่ นะถ้าดังนี้ตามที่ผมพูดแล้วรวมถึงพิจารณาดาวพฤหัสโคจรไปทับดาวอะไรในเรือนกดุมภะของชาวพฤษภตอนเกิดนะถ้าทั้งหมดทั้งมวลในพื้นฐานความหมายโหราศาสตร์นี้ ไม่มีจุดด่างพร้อยจุดบกพร่องนั่นแปลว่าชาวลัคนาราศีพฤษภผู้นั้นจะมีโอกาสที่ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตมีโอกาสได้จับเงินล้านจับเงิน10เงินร้อยเงินหมื่นตามวาสนา ในแต่ละเรื่องตามกฎเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่ผมได้ไล่เลียงมาทั้งหมดนี้แล้วนะครับใครอยากรู้ใครอยากเข้าใจต้องไปศึกษาวิชาโหราศาสตร์นั่นเองนะครับแต่เอาเป็นว่าโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภ ดีเฮงปังรวยนะวงเล็บหมายเหตุต้องไปดูว่าพฤษภแต่ละคนดีแค่ไหนนะใครไม่ดีเพราะอะไรได้บอกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องราวที่ดีอีกทั้งชาวลัคนาราศีพฤษภครับ โอกาสที่จะรวยโอกาสที่จะเฮงโอกาสที่จะประสบความสำเร็จต่อจากนี้ ท่านต้องทำตัว ให้ไปเกี่ยวข้องโดยตรงโดยอ้อม กับเรื่องราวเหล่านี้ครับเพราะดาวพฤหัสเป็นดาว ที่เป็น ความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์นักวิชาการตุลาการกฎหมายความยุติธรรมดาวพฤหัสเป็นดาวแทนเกี่ยวกับเรื่องของแพทย์ยารักษาโรค ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของการบัญชีดาวพฤหัสเป็นดาวที่ว่าด้วยเรื่องของความเชื่อ culture วัฒนธรรมประเพณีดาวพฤหัสคือดาวที่หมายถึงเรื่องขององค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจมีบารมีนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจการสื่อสารการงานการหาเงินหาทองที่เกี่ยวข้องโดยตรงโดยอ้อม กับโครงข่ายความหมายของดาวพฤหัสตามที่ผมได้ว่ามาแล้วนั้นจึงทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสประสบความสำเร็จตลอดช่วงครึ่งปีแรกในปี 2569 เริ่มตั้งแต่ 23 ธันวา 68 นี้แล้วนะครับ อีกทั้งดาวพฤหัสเป็นสูญญาพาหะนำหน้าดวงชะตา เราต้องหาที่ปรึกษาที่ดีนะครับ หาคนนำทาง หาผู้หลักผู้ใหญ่นำทาง ต้องเอากฎหมายนำหน้า เอาเหตุผลนำหน้า เอาคุณธรรมนำหน้า เอาประเพณีนำหน้านะครับ จึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะนั้นเกณฑ์แห่งความสำเร็จหลังดาวพฤหัสพลิกเดินถอยหลังย้ายราศีจุดเริ่มต้นพลิกชีวิตครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมได้บอกไปหมดแล้วนะครับ อีกทั้งชาวลัคนาราศีพฤษภต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าปฏิวัติปฏิรูปตัวเอง เพราะดาวมฤตยูโคจรทับดวงชะตาอยู่ รวมถึงชาวพฤษภต้องรู้ว่าในเดือนธันวาคมนี้ที่ดาวพฤหัสจะย้ายครั้งยิ่งใหญ่ 23 ธันวา 68 นั้น มีมหาฤกษ์มหาชัยแห่งความสำเร็จ ที่สามารถช่วยผลักดันและพลิกชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภอยู่ด้วยนะครับ ซ่อนอยู่ด้วย ฤกษ์ชัยนั้นจะต้อง ปฏิบัติตัวอย่างไร เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ
มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี 2568 ครับ ในวันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม จะเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเสวยตำแหน่งมหาอุด เป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำจันทร์เพ็ญในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุด อีกทั้งพระจันทร์นั้นโคจรเล็งกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อันเป็นคู่เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหาลาภเป็นมหาฤกษ์ที่ดีมากที่สุดครั้งหนึ่งในปี 2568 และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเคล็ดลับสำคัญมาบอกกับกัลยาณมิตรทุกๆคนครับ นอกจากวันนี้จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้น โดยเฉพาะเรื่องการค้าการขายการตลาด เรื่องความบันเทิงเนี่ยจะโดดเด่นมาก เรื่องการเริ่มต้นใหม่ต่างๆ เพราะพระจันทร์เสวยเทสาตีฤกษ์มันคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์การบันเทิงนะครับฤกษ์แห่งเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับ การค้าการขายเงินทอง เพราะฉะนั้นครับ พระจันทร์เสวยมหาอุดแบบนี้ ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียว ที่สำคัญปีนี้ไม่ตรงกับวันที่พระจันทร์ถูกพระราหูอม พระอาทิตย์ถูกพระราหูอม สุริยคราสจันทรคราสไม่ตรงครับ หายากมากนะ วันนี้ผมให้เคล็ดลับไปครับ ทุกคน ความเชื่อนะ อันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลต้องใช้วิจารณญาณนะครับ และทุกๆความเชื่อเนี่ยหากเรางมงายจนเกินไป นะก็ไม่ได้ได้ผลดีนะเราทำอะไรแล้วเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความสามารถเลยนะไม่ใช้การทำความดีละเว้นความชั่ว สิ่งที่เราทำเคล็ดลับที่ผมให้ไปนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะ ในคืนพระจันทร์เพ็ญอันเป็นมหาฤกษ์นี้จันทร์ซ้อนศุกร์จันทร์เทสาตีฤกษ์แล้วก็เป็นพระจันทร์เพ็ญเสวยมหาอุดเล็งกับดาวศุกร์เล็งกับดาวอังคารนี้นะครับต้องบอกว่าเคล็ดลับคือว่าเราต้องอาบน้ำกลางแสงจันทร์ในช่วงเวลาที่จันทร์เพ็ญพระจันทร์ใหญ่ ที่สุดนะครับหรือว่าจะให้ดีก็คือพระจันทร์ตรงศีรษะนะความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการล้าง เสนียดจันไรอัปปีอัปมงคลสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายออกจากกายสังขารขันธ์5ธาตุ4อายตนะ6ดวงจิต1นะครับ วงเล็บนะใช้วิจารณญาณนะครับทำแล้วสบายใจทำทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำมันเป็นความเชื่อของผมนะ แต่ขอให้ทุกคนอย่างมงายนะครับและอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นด้วยแค่การอาบน้ำแสงจันทร์มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาผมเชื่อแต่ผมเชื่ออย่างมีสติแล้วยังดำเนินชีวิตนะครับด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานในการประกอบวิชาชีพนะเอาละเตือนหลายครั้งแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะบอกทุกคนว่า วิธีการอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าเสริม ดวงชะตาแบบเต็มสูบนะครับแบบเต็มสูบเนี่ยเขาก็มีความเชื่อไปอีกนะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณว่าเราต้องนิมนต์พระสงฆ์15 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับ หรือบทอันเป็นมหามงคลต่างๆบทพระปริตต่างๆระหว่างนั้นครับ เราต้องเคี่ยวน้ำมันว่านนะไม่ใช่แค่ใช้น้ำอาบแสงจันทร์ธรรมดาแล้วนะครับต้องเคี่ยวน้ำมันว่านโดยการต้องหาฟืนไม้มงคลใช้เตาแก๊สไม่ได้ครับต้องใช้ฟืนไม้มงคลทั้ง9ชนิดนะมาผสมกับถ่านก็ได้ครับไม่ต้องเป็นฟืนไม้มงคลทั้งหมดนะครับ ตามสูตรเพื่อได้เปลวเพลิงอันเป็นมหามงคลนะครับจากนั้นตั้งกระทะตั้งหม้อครับและใช้น้ำมันที่เป็นมงคลตามสูตรโบราณ12อย่างครับ ย่อๆก็มี น้ำมันงานะน้ำมันมะพร้าวนะครับมีน้ำมันจันทร์น้ำมันเกสร จากดอกไม้ต่างๆตามสูตรของโบราณนะครับ ยังไม่เพียงพอครับนอกจากฟืนไม้มงคล9ชนิดน้ำมัน12ชนิดยังต้องมีว่านครับจะใช้ว่านสดว่านแห้งก็ได้นะครับ108ครับว่าน108ตามตำราที่เสริมด้านเมตตามหานิยมมหาคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีมหาอุดรวมถึงมหาลาภ ในแต่ละด้าน เด่นต่างกันออกไปมาเคี่ยวครับระหว่างที่พระสงฆ์ทั้ง15รูปทำไมต้อง15รูปเพราะเป็นกำลังพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเจริญพระพุทธมนต์โยงสายสิญจน์ลงมานะผูกยันพระจันทร์ผูกยันเกาะเพชรลงที่กระทะน้ำมันว่านเคี่ยวครับด้วยคาถานะคาถาอาคมพระขันอาคมไม้พายอาคมที่ตะเตรียมไว้แล้วตามโบราณกาลนะครับระหว่างพระเจริญพุทธมนต์นี้ผู้ที่จะผ่านการอาบน้ำว่านในคืนพระจันทร์เพ็ญนี้ ต้องนั่งทำสมาธินะครับ ผูกศีรษะด้วยสายสิญจน์108นะใช้สายสิญจน์ธรรมดาไม่ได้สายสิญจน์ต้องเป็นสายสิญจน์108เส้นรวมกันเป็นเส้นหนาๆนะครับตามภาพนะ ผูกที่ศีรษะมีติดยันเทพจันทร์ยันเกาะเพชรนะแต่งชุดขาวนะเตรียมตัวครับพอเสร็จตรงนี้นะครับเราต้องทำบุญเพื่อเป็นทานบารมีนะครับเป็นบุญบารมีส่งให้กับเทพพรหมเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายพระพุทธรูปปางพระจันทร์ถวายพระไตรจีวรถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวงโดยการบวงสรวงต้องมีการอ่านองค์การบวงสรวงให้ถูกต้องตามตำราโบราณมีบายสีมหาเทพมหาพรหมนะครับบายสีเปิดบารมีเปิดทรัพย์บายสีหลักและบายสีอันเป็นมหามงคลต่างๆของสีทองอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายชีวิตถวายนะครับ15อย่าง นะนี่พอบวงสรวงเสร็จอัญเชิญพระคาถาพระเวทตามหลักสูตรโบราณนะครับเสกที่น้ำมันว่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราก็จะได้น้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์มาผสม กับน้ำทิพยมนต์นะที่ ตั้งกลางแสงจันทร์เพ็ญไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทียน15เล่มเนี่ยนะครับอยู่รอบๆโอ่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราต้องอัญเชิญน้ำมนต์น้ำทิพยมนต์นะจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์999 สถานที่มาผสมผสานนะครับและในตุ่มนี้ต้องมีเหล็กไหลตามความเชื่อหรือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ สัตตราชาคือเหล็กไหล7สีหิรัญราชาเหล็กไหลเงินยวงนะครับสุวรรณราชาเหล็กไหลทองปลาไหล นะ นี่สุริยันราชานะครับเหล็กไหลแห่งเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะมีทั้งเงินทั้งทองทั้งเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในโอ่งนะเพื่อเสริมความเป็นมหามงคล ทั้งหลายระหว่างพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงนะครับจากนั้นครับถึงขั้นตอนสำคัญ ทุกคนที่เข้าพิธีนี้นะครับจะต้องมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะจังหวัดเกิดประเทศเกิดผูกดวงเป็นดวงจักรราศีดวงทางโหราศาสตร์ จำเพาะเจาะจงของใครของมันครับระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ระหว่างที่ผมอ่านโองการบวงสรวงหรือใครก็ตามที่ทำถูกหลักไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับอ่านโองการบวงสรวงอยู่นี้นะครับ ต้องมีผม5เส้นเล็บมือนะครับ10นิ้วต้องมีรูปถ่ายต้องมีเศษเสื้อผ้าเพื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอยเคราะห์ลอยกรรมพร้อมกับการปล่อยปลาไปด้วยนะครับปล่อยปลาเนี่ยต้องปล่อยปลา115ตัวเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมให้ชีวิตนะแล้วจะมีผ้าขาวปูครับมีผ้าขาวปูระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์ตรงนี้อาบน้ำว่านตรงนี้ในคืนพระจันทร์เพ็ญนี่นะครับจะปูผ้าขาวนะจะมีดอกบัวนะครับดอกดาวเรืองดอกกุหลาบอันหมายถึงดาวเรืองเนี่ยคือความเจริญรุ่งเรืองดอกกุหลาบเนี่ยหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดอกบัวหมายถึงความดีงามนะ ความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนจะมีพานครูนะ เพื่อที่จะไว้บนศีรษะของทุกท่านให้ทุกท่านอธิษฐานจิตและนำ เทียนที่ได้จุดแล้วนั้นว่าพระคาถาวน3รอบบนศีรษะของทุกคนจากนั้นตอนเวลาอาบน้ำว่านครับทุกคนก็จะพนมมือนะพนมมือถือเทียนทั้ง5เล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอาบด้วยน้ำทิพยมนต์ที่ผ่านการผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตามที่ผมเล่ามาเบื้องต้นคร่าวๆนะเล่าทั้งหมดใช้เวลานานนะครับเพื่อความเป็นมหามงคลแล้วก็จะมีพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยผมเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าทั้งหลายเราก็จะไว้ในผ้าขาวตรงนี้เพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปเป็นความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการล้างอัปมงคลล้างสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญปล่อยปลาได้ทำบุญถวายพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานไปด้วยเป็นการผสมผสานนะครับในการทำบุญด้วยและทำตามความเชื่อโบราณใช้วิจารณญาณนะครับใครอยากเข้าร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้นะครับและได้ร่วมทำบุญกันไปในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับใช้เวลาพิธีสงฆ์ประมาณ1ชั่วโมงพิธีบวงสรวงอีกประมาณ1ชั่วโมงก่อนอาบน้ำว่านนะครับพิธีจะเริ่มต้นนะครับในช่วงเวลานะ 19:15 น.ใครสนใจอยากร่วมพิธีครั้งนี้กับผมนะครับไม่บังคับนะใช้วิจารณญาณอย่างงมงายนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเสมอไปอยู่ที่ตัวท่านด้วยครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเพราะเราไม่มีว่าจะปิดรับจะอะไรนะครับ แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดอีกทั้งนะครับเราต้องขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรต้องผูกผ้ายันต้องเตรียมผูกดวงชะตาต้องเตรียมเทียนพิธีและต้องเตรียม สิ่งของอุปกรณ์อีกมากมาย เพราะนั้นรับคนที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้เพียง 199 คนเท่านั้นนะครับ มากกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนที่สุดนะครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ ครั้งสำคัญที่สุดในปี 2568 ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับ แต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับ และเจอกันครับ วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 ครับ